สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารวันสยาม
ค่ะจุดเริ่มต้นของแอมนะคะก็ เดิมแล้วเนี่ยคือ ครอบครัวแอมเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงกันอยู่แล้วแล้วเหมือนเหมือนกับว่าเราได้มีกิจกรรมในเรื่องของการร้องเพลงกันบ่อยมันก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่าปลูกฝังการชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็ได้มาประกวดเรื่อยๆจนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เข้าประกวดร้องเพลงของโครงการ Panasonic Star Challenge ที่กรุงเทพนะคะซึ่งทาง อาร์ เอส เนี่ยได้ติดต่อมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแอมประกวดร้องเพลงเยอะมากจน พี่ๆพวกเขาเรียกว่าเป็นแมวมองอะค่ะเขาก็มาติดต่อขอให้ประกวดโครงการนี้ก็เลยลงเป็นตัวแทนของภาคใต้อะค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ผ่านเข้ารอบของภาคใต้แล้วก็มารอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพอีกทีหนึ่งแล้วก็ติดหนึ่งในสามของ โครงการนี้นะคะซึ่งได้รางวัล ชมเชยซึ่งก็จะมีแค่ยอดเยี่ยมกับชมเชยเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้เซ็นสัญญาแล้วก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพลงก็พอดีว่ามันมีโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่เขาเรียกว่าการร้องเพลงแบบ อาร์ แอนด์ บี ค่ะซึ่งซึ่งตัวแอมเองเนี่ยก็ไม่เคยไม่เคยร้องมาก่อนเหมือนกันแต่ว่า ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะได้ทำงานเพลงใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ทำมาเนี่ยแอมก็เลยตัดสินใจโอเคลอง ลองลอง cast เพลงนี้ดูแล้วก็ได้เพลงแรกก็คือเพลงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆซึ่งแอมว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินกันแล้วแล้วเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่แอมได้อัดแล้ว ทำเป็นซิงเกิลส่งไปที่คลื่นวิทยุต่างๆจนกลายเป็นที่รู้จักของทุกๆคนในวันนี้ค่ะ มุมมองของการ การทำงานเพลงของเพลงในปัจจุบันนี้นะคะกับเมื่อก่อนเนี่ยแตกต่างกันมากซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยจะสังเกตได้ว่าศิลปินเนี่ยจะมีสิบเพลงก่อนแล้วเราก็จะมีการออกอัลบั้ม แต่ว่า ปัจจุบันเนี้ยสังเกตได้ว่าศิลปินจะไม่ได้มีครบเป็นสิบเพลงแต่ว่าจะมีเป็นการยิงเป็นซิงเกิลเป็นเพลงต่อเพลงเพลงต่อเพลง ถ้าเทียบแล้วการทำงานเพลงเมื่อก่อนเนี่ยแอมว่ามันจะมีความละเอียดมากกว่า มีการได้พูดคุยถึงตัวตนของศิลปินจริงๆว่าคนคนนี้เป็นคนแบบนี้ฉะนั้นการดึงตัวตนของศิลปินคนนั้นเนี่ยจะชัดเจนกว่าศิลปินของปัจจุบันนี้แล้วก็แอมก็คิดว่า ปัจจุบันนี้เขาอาจจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่มีความสามารถในการร้องเพลงเนี่ยมากขึ้นแต่ด้วยความที่ เปิดโอกาสให้น้องๆมากขึ้นแต่ในเรื่องของรายละเอียดหรือว่าดีเทลหรือว่าตัวตนที่เป็นของน้องจริงๆเนี่ยบางทีมันจะเหมือนกับ เหมือนกันมากเกินไปซึ่งแอมมองว่าถ้าการที่เราไม่มีจุดยืนของตัวเองเนี่ยการที่เราจะอยู่ในตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอยู่ยากแต่แอมเชื่อว่าเพลงเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรามีความสามารถว่ามีพรสวรรค์เนี่ยยังไงมันก็คือตัวของเราเองฉะนั้นแอมอยากให้แบบว่าหลายๆคนที่ชอบตรงนี้เนี่ยก็คือพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็คือจะเจอจุดยืนของตัวเองค่ะ จุดเปลี่ยนนะคะของการเป็นครู เอ่อเป็นนักร้องก่อนแล้วก็มาเป็นครูเนี่ยคือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยเท้าความไปก่อนว่าตอนที่แอมจบปริญญาตรีแอมได้เอ่อเป็นนักร้องของมหาลัย มกรุงเทพนะคะแล้วพอดีว่ามีพี่ที่แกรมมี่เนี่ยมาเจอแอมร้องเพลงของที่มหาลัยเขาก็เลยติดต่อพูดคุยกันประมาณว่าเนี่ยมีสถาบันหนึ่งสถาบันของแกรมมี่เขาเปิดรับสอนครู เออสนใจไหมแอมก็เลยลองไปสมัครดูสมัครนี่คือไปสมัครเรียนนะคะแต่ว่ายังยังไม่ได้เป็นครูไปสมัครเรียนก่อนเพราะว่าตัวแอมเองเนี่ยไม่เคยผ่านการเรียนร้องเพลงมาเลย ใช้แค่ ครูพักรักจำแล้วก็ประสบการณ์การประกวดเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยลองไปเรียนร้องเพลง แต่ว่าพอไปเรียนร้องเพลงเสร็จปุ๊บเราก็ลองไปเทสดูเขาก็เลยบอกว่าเออสนใจอยากจะเป็นครูไหม เราก็เลยมองว่าเออถ้าเกิดว่าเราได้มาศึกษาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเคยฝึกมาเองเนี่ยอันนี้มันเรียกว่าอะไร ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นครูตรงนั้นมาแล้วหลังจากที่เรา เอ่อเป็นครูได้ประมาณหนึ่งปีก็ได้เซ็นสัญญากับ อาร์ เอส แต่ว่าทีนี้สองอย่างเนี้ยมันก็เลยควบคู่กันมาได้เพราะว่าหลังจากที่แอมเป็นศิลปินด้วยช่วงเวลาว่างแอมก็จะมาสอนร้องเพลงจนหลังจาก นั้นก็เลยมีความคิดว่าอยากจะมาทำอะไรที่เป็นของตัวเอง ก็เลยเปิดเป็นสถาบัน Amary Voice Studio ของที่เนี่ยค่ะ หลักสูตรของการสอนคือจริงๆแล้วแอมไม่มีไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวค่ะเพราะว่าลักษณะการสอนร้องเพลงเนี่ยคืออย่างที่แอมเกริ่นไว้เมื่อกี้คือแอมไม่เคยเรียนร้องเพลง ฉะนั้นแอมจะไม่ไม่ไม่มีไม่มีหลักสูตรที่ตายตัวแต่ว่าแอมจะใช้ลักษณะของการรักษา เป็นอาการไปซึ่ง อย่างเด็กบางคนเปรียบเทียบนะคะอย่างบางคนเนี่ยอาจจะ ร้องเพลงเพี้ยน แอมก็ต้องไปแก้ตรงจุดที่เขาร้องเพลงเพี้ยนก่อนอย่างบางคนร้องเพลงไม่เพี้ยนแต่ว่าในเรื่องของเทคนิคเนี่ยเขาไม่มีแอมก็จะไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของการร้องเพี้ยนอะไรเขาแล้วก็คือแอมก็จะมารักษาตรงที่เขา เทคนิคของเขาไม่มีเนี่ยแอมก็คือจะต้องเจาะตามอาการของแต่ละคนไปแต่ว่าจะไม่ได้มีเป็นหลักสูตรตายตัวเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยหนึ่งโทนเสียงเขาก็แตกต่างกันสองเลนส์เสียงการร้องเพลงเขาเนี่ยก็แตกต่างกันแต่ละคนแต่ละคนจะมีจุดจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยต่างกันฉะนั้นการการสอนของแอมเนี่ยจะไม่ได้เป็นหลักสูตรแบบตายตัวค่ะ จริงๆแล้วการคาดหวังที่ ที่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 สอนร้องเพลงเนี่ยคือตัวแอมเองคืออยากให้ คนที่เขาเขาเดินเข้ามาสมัครเรียนร้องเพลงกับแอมเนี่ย ได้มีความสุขกับการร้องเพลงแล้วเขาได้ร้องเพลงเป็นไม่ใช่ร้องเพลงได้นะคะเพราะว่าถ้าการที่เขาร้องเพลงได้เนี่ยแอมว่า ถ้าเขาไม่ได้มาเรียนเนี่ยคือปกติทั่วไปเขาร้องเพลงได้อยู่แล้วแต่ว่าการที่เขาเอ่อได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาฝึกฝนเกี่ยวกับการร้องเพลงเนี่ยแอมอยากให้เขาได้รู้เทคนิคการร้องเพลงเป็นว่าเขาจะต้องเอ่อแก้ไขตรงไหนบ้างจากที่เขาฝึกเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องฝึกตรงไหนต้องแก้ไขตรงไหนแต่ว่าอย่างน้อยก็คือมีมีตัวแอมเองเนี่ยเป็นคนที่คอยชี้แนะเขาได้ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเขาควรร้องแบบนี้ตรงนี้เขาเขาควรแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากให้เขามีความสุขกับการร้องเพลงมากกว่าค่ะ ค่ะก็ อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะคะที่ชอบแล้วก็มีความสุขกับการได้ร้องเพลงนะคะจริงๆแล้วการเรียนร้องเพลงเนี่ยมันไม่ได้ มีข้อจำกัดว่าคุณอายุเท่านี้คุณถึงจะเรียนได้คุณร้องเพลงได้แค่นี้คุณก็จะเลือกเพลงได้แค่นี้ ในความเป็นจริงการร้องเพลงบางคนก็จะคิดว่า ร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงเสียงสูงขึ้นมากไปก็ไม่ได้แล้วแต่จริงๆแล้วคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกเพลงที่ตัวเองร้องได้ฉะนั้น แอมว่าถ้าเราได้กล้าทำในสิ่งที่เราอยากทำ มันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตทุกๆวันนะคะอย่างแอมได้ร้องเพลงทุกวันแอมก็มีความสุขกับการที่ได้ร้องเพลงถามว่าตั้งแต่เด็กๆมามีวันไหนไหมที่แอมไม่ได้ร้องเพลง น้อยมากค่ะเพราะว่า แอมได้อยู่กับเพลงตั้งแต่แอมออกอัลบั้มจนทุกวันนี้เนี่ยแอมก็ยังได้อยู่กับเพลงโดยการที่แอมได้สอนกับน้องๆหรือว่ากับพี่ๆก็แล้วแต่ที่เขามีใจรักในกับ กับการได้ร้องเพลงซึ่งแอมว่าทุกๆคนเนี่ยถ้าเราได้มาผ่อนคลายตรงนี้เนี่ยเราจะจะทำให้เราแบบว่ามี มีมีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิตทุกๆวันนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆคนใดหรือว่าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาเรียนร้องเพลงที่นี่นะคะก็ อยู่ตรงห้าแยกน้ำพุนะคะตรงข้ามศูนย์ฟอร์ดเก่านะคะ ชื่อชื่อสถาบันว่า Amary Voice Studio นะคะหรือว่า AVS นะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะแล้วเราจะได้เจอกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารวันสยาม